นะคะเชิญค่ะเดี๋ยวจะได้ให้คุณยายไปพักผ่อนนะคะเชิญค่ะ คุณยายค่ะดอกกุหลาบมีหนามนะคะถือระมัดระวังนิดนึงนะคะคุณยาย นะคะมีหนามระมัดระวังนิดนึง ที่จริง ค่ะที่จริงดอกกุหลาบเนี่ยเป็นพันธุ์ไม่มีหนามนะคะแต่ว่าอาจจะมีนิดนึงเล็กๆนะคะ แต่ว่าไม่แข็งมาก เชิญค่ะ เชิญเอาดอกไม้ให้คุณยายไปรับพรจากคุณยายได้เลยนะคะพี่โฟกัสค่ะให้ดอกไม้พี่โฟกัสเอาไปให้คุณยายด้วยค่ะ มาก็เข้ามาจากมะพร้าว เอาเข้าค่ะร้อนมาดีนะคะโอเคค่ะทำบุญค่ะ อ่าเอาไปเยอะเลยค่ะ เชิญนะคะใครที่มีดอกไม้แล้วก็ยังไม่ได้มอบให้กับคุณยายนะคะเดี๋ยวคุณยายจะได้ไปพักผ่อนนะคะ หมดหรือยังคะดอกไม้ ยังมีดอกไม้เหลือนะคะ ใครที่ยังไม่ได้มอบดอกไม้เชิญเลยนะคะ คะ ต้องขอขอบพระคุณคุณยายนะคะที่เสียสละมาร่วมกิจกรรมดีๆกับบ้าน BN ของเรานะคะก็เชื่อว่าครั้งนี้เนี่ยนะคะเป็นงานบุญเริ่มต้นแล้วก็จะมีต่อไปเรื่อยๆตอนนี้ขอเชิญคุณยายไปพักผ่อนด้านหลังได้เลยนะคะถ้ายังไงแล้วก็ขอแรง BN ช่วยช่วยพาคุณยายหน่อยนะคะวันบายวันเลยก็ดีนะคะคุณยายจะ
เชิญครับ
อ๋อเดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวคุณยายอย่าเพิ่งไปนะคะรู้สึกว่าจะมีของขวัญให้คุณอ้อเออจากป้าอ้อนะคะป้าอ้อมอบให้กับคุณยายเพิ่มเติมด้วยนะคะ คุณยายยังไม่อยากกลับเดี๋ยวคุณยายคะคุณหนูก็ห่วงสุขภาพคุณยายที่จริงอยากจะให้เล่นด้วยเอาอย่างนี้เดี๋ยวเรา ใช่เพราะว่าทางทีมงานบอกว่าอยากให้คุณยายไปพักผ่อนด้วย